ฉันยังไม่ได้ชมกระดานสบหรี้ของฉันเลยอ่ะต้นไมอ่ะโอ้โหมันสวยงามมากแม่ต้นไม้ขวาเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่ามันมีเอ่อรอยให้เล่นด้วยอ่ะื มีทมงจัม๊ม่ลยเหรอมีแอคกคดลิมิตแอคแคหื้อฉันไม่เคยเล่นอันนี้เวนกำฉันเล่นไม่เป็นอลองเล่นยังไ,นะยไงนะยังไงเนี่ยรู้ฉันมองไม่เห็นอ่ะ จะออกไปไงหม่ความว่าไงอ่ะหอมเลยกักก้ออ๋อเข้าใจแล้วเ <Yeah. S 2> ย้เจ็บ วินันมันมีพี่งั้นขึ้นด้วยอ่ะอยากขึ้นจังเลยอ่ะไปไหนนะแม่อ๋อไอตรงที่เราตกลงมาเองไม่คุ้มเลยว่ะไม่ได้ตักผันแนนนิ่งไงด่านนี้เล่นยากอยู่นะ yeah i'm like an addict dude i gotta have it i ain't even playing got a really bad habit if it moves gotta grab it feels like a magnet moves won't have it till i'm doomed in a casket i ain't playing got a weird mind if you work eight hours i'ma work nine if the shoot tastes sour you should taste mine i'ma stay in power for a long time Nah, I ain't a quitter Toss me the ball, I'm a really big hitter Big picture, I'm a straight killer Runnin' the song to the highest bidder Got juice, got gas, I'ma move fast New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, feel the never gonna look back Never gonna look back Cause damn, I was built to last <laughs> งึงหงางงก็ได้ที่หนึ่ง <laughs> โอ้โหที่หนึ่งเพราะรูดท่อนะคะบอกอเลยค่ะ EP ก่อนที่ฉันเกลียดการรูดท่อตอนนี้ฉันรักค่ะ <c oughs> ที่ใหม่ไม่น่าใช้เลย,ยนั่นไงล่ะฉันว่าแล้วอ๋อซอมบี้ที่น่อยู่ นี่จะสิที่จมบี้เล่นค <What? S 1> อมแมนดาปดล็อกคือใครเฮ้แล้วทำไมเธอไม่รู้จัก การเขียนตัวเองเหมือนกับอีกคนนั้นล่ะฮะใช้เท้าอีกเท้าข้างหนึง่งจ้เดี๋ยวหนูอู้ก่งฮาวายด้วยเล่นยังไงนะเพื่อฉันมาผิดทิศผ,ผ,ผิดทางทุกคนไปทางไหนกันนะให้ใตายเถอะหนูหลงทาง <laughs> มาช่างคิดนะมาเล่นเซิร์ฟในหิมะเซิร์ฟจมหมดอ่ะไปทางไหนต่อไม่นำยันทีฉันหาทางไปไม่เจอโอ้เขาตุ้มยิ้มบอกอู้ห <speaker> ูหู <danach> อ้าวเล่นกันจินขอบเสาไปสิเล่นอะไรนะฮะเธอคือฉันไม่ได้เลี้ยวเองนะฉันเลี้ยวด้วยหินข้างทางที่หินข้างทางให้เป็นประโยชน์ผลหินข้างทางช่วยเราเลี้ยวได้ใครวะว่ามาขี่ตะกีอยู่

โอ้แรงแรงแรงโอ้โอ้เสื้อน้องอย่างเทพนี่มันเสื้อเสื้อเก่าน้องใช่ไหมไม่ใช่เสื้อใหม่ที่เขาจับแต่งตัวใช่ไหมแล้วทำไมกางเกงมันใช่ล่ะถ้ามันไปยังไงนะฮะแตละดิสไปอย่างเงี้ยเหรอข้างทางไวกว่าไหม มาร้องกงร้องชีดเมื่อกี้ฉันไม่ได้เล่นค่ะอ้าวฉันได้ที่หนึ่งดนนนนนน Ready for a demon I got eyes in the back of my head I'm seeing Take me for granted and you know I'm leaving the take what's mine with the webs I'm We've been from seeing to believing got a taste for blood my tongue keeps bleeding From the water. so shocked, so free, so cold, be whole, be whole, be whole, be เพื่อโชว์เป็นอย่างดีเลยค่ะเนี่ยอุ้ยดูเว่นทะไมหรู้ใส่แว่นอันนี้เลยหรอลูกสามนาทีหนึ่งวิเลยเหรอโอเคในวันนี้เราพีอยู่กันในเกมบรดไรเดอร์ีภาบบดกันนะจ๊ะแล้วก็มาเริ่มด้วยเซิร์ฟแปลกๆกับสกีเก็บคะแนนซึ่งกะว่าจะได้เล่นสกีซัมบี้ของฟรีเรา ุ่นลิมิเต็กับไม่ได้เล่นโอ้สิงเลยอ่ะฉันจะไปโชว์สก,กีของฉันได้ที่ไหนอันนี้น้ำมันขวางอ่ะนีกก่เห็นไหมเออสกีซอมบี้นี่มันแท้ไรจริงๆเยยอเฮอเ้อเาจริงอยากเล่นสัมอบนะเพราะว่าไม่ได้เล่นสัมอบมานานมากนั่นตัวอะไรข้างหลังอ่ะฮะยืนโดอยู่อ่ะฮะเข้าไปใกล้ๆน้องหน่อยสินี้ไปได้ไหม งั้งง็งโอ้ยเดี๋ยวหายเดี๋ยวหายอย่าหันหลังนี้เฮ้ <c oughs> ยเสือวิ่งหนีเข้าหินมาแล้วว่าจ h ะฮะอู้นี่มัน ตัวลิงนี่นาะอุ้ยนี่แหละที่น้องต้องการอะโอ้โห้นี่สินะตัวลิงก็มีไว้ขี่อย่างนี้เองอ่ะเนี่ยเพิ่งรู้ฉันขอชมวิวตูดคนมั่งหน่อยได้ไหมอะ่ะฉันอยู่หน้าฉันเบื่อจังเลยอ่ะเบื่อจังเลยที่เป็นที่หนึ่งอะโอ้ยให้ตายเหอะ โอ้ยทำไมมันชนกันได้ครับปกติมันเป็นผ right ีกันไม่ใ huh. ช่เหรอเนี่ย Adventure Adventure ครับ Adventure ไปแล้วได้เวลาฉันเปลี่ยนร่างเก่งไหมล่ะคะ ล่อนต่ำไปไหมเนี่ยฉันยิ่งไม่ได้เล่นนานอยู่ ต่ำลงต่ำลงนะเอ้ยวันดีเพื่อนฟูงอีกสามนอไปทางไหนเหยีบแล้วเอนเหอาไม่ใช่ทางนี้เหรอเวนกำรร พยายามอย่าออกนอกรู้นอกทางนะเพราะว่าสปีดมันจะเสียอีหิมะตามข้างทางเนี่ยตัวเบรกฉันดีเลยเนี่ยเห็นไหมมันจะทำให้รถหนืดนะคะคันนี้ก็เท่ดีนะอยากได้จังหาซื้อที่ไหนคะ ฉันไม่เห็นว่าทางขาดล้วฉันเลยไม่ได้โดว์โอ้ยพี่เนินพี่เนินไปไหนต่อคะที่หนึ่งอยู่ไหนอ่ะขอดูตูดหน่อยสิเธออยากเห็นตูดอ่ะเฮ้ยมันไปเร็วว่ะมันเฮ้ยมันบุ้งไปเร็วอ่ะเฮ้ยไอเขามาจริงอ่ะมาตัวตีก็ได้เหรอแฮก จะปีนนันหมดอะน้องเหนื่อยอ่ะเฮ้ยเพิ่งสามสิบเปอร์เซ็นต์น่ะไม่ต้องรีบแล้วจะลงหิมาให้เหนื่อยทำไมอ่ะอดแรงอ่ะพอดีว่าไม่ได้ออมแล้วฉันจะสายไปสายมาทำไมมันน่าหงุดหงิดคนดูอ่ะดีก็ไม่ดี ทางขาดไปเอ็นระแวงเลยจะกระโดดด้วยก่อนที่หนึ่งไปถึงนู่นแล้วตรงนู้นแล้วคะ่ะในจังหวะนี้รีบสปินไปหาเขาฉันก็จะกระจัดไปเลยนะ กนกันกนกนินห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 ินอ้าวหรือฉันมาผิดทางวะเอ้ก็คิดว่าสนามเปลี่ยนอ๋อฉันรัดสนามมา กินอันตัวใหญ่อุ้ยที่หนึ่งนายไม่รอฉันเลยอ่ะนายอ่ะใครใครเป็นผู้ชายในรอเฮ้ยมันขึ้นไม่ไหวว่ะอาไรไงมันต้องมันต้องมันต้องสายอ่ะคือไม่งั้นมันขึ้นไม่ไหวอะ เงินมันสูงเกินชันเกินไปอ่ะนี่มันยิ่เงินเจ็ดเปอซนต่ะสูงเกินไปเท่าอ่ะนี่้าจะขนาดนี้นะนลงยกอ่จักรยานวิ่งอ่ะน่าจะไวกว่าดีนะเก็บสปินไว้หน่อยนึงเมื่อกี้ นี่มันแข่งความอึดเป็นชัดชัดอ,ะอ้ะพอเราต้องไปทางไหนต่อขึ้นมาสุดทางแลวใช่ไหมเนี่ย <Okay. S 1> เอ้าแล้วทำไมฉันก่ายไปที่หนึ่งวะงง <Okay. S 1> อ๋อ oh. อีนา่าจะหลงทางอยู่ <laughs> <Okay. S 1> <laughs> แล้ฉันก็ขี่ต้านตรงเขาโอ้ The land. The land. The land. จริงๆค่ะือพอกันทั้งที่1นึ่และที่ 2, <S 2> <S แรงดีแต่สมองไม่มีสวยเลย <S <S จักรยานมันขี่หิมะไม่ได้กระโดดลบหิมะถ้ามีความเป็นไปได้เข้าใจคำสั่งสอนจากอีมีที่แล้วมาใช้ให้เป็นประโยชน์ จะระโดดข้ามให้มันหมดทั้งตัวอะไรอะ่ะโอ้ต็อกอินทีเลยตัวใหญ่เบ้อเลยตัวแล้วทำไมเส้นต่อไปมันห่างไกลจังอ๋อมันมีถนนให้ขี่ดีๆฉันกง็ง่อีกแล้วตายเลยจบกันปรลญญาที่ฉันมี กระโดดมีไม่ขี่ก็มากระโดดหยองๆยออยู่ข้างทางนะเด็กๆเกมนี้ใครอุดใครได้อุดอย่างเดียวไม่ได้สมองก็มีด้วยนะคะถึงจะผ่าน แถวนี้เป็นแถวต้นไม้ยักษ์หรือเปล่าคุณคุณเอาแล้วให้ฉันเล่นอย่างแค่สองอย่างเหรอไม่คิดจะให้ฉันเปลี่ยนร่างเลยเหรอเดือดฉันว่าแล้วอีกทางไปทางไหนต่อเราไม่เนี่ยทางโน้นระ ขอเข้าเลยเอออ้านี่มันก็จักรยานเรานี่กว่าแล้วไม่ตอนแรกเห็นเป็นสีแทนอะเอออไม่ไม่ฉันหลอนไม่ฉันตีทุกคนฉันตี ไปไหนต่อนี่ชั้นมาอย่างงงๆเยนี่ที่เงียบนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัดเสียงออกนะชันงงอตัวเองอยู่จะให้ไปทางไหนต่อคือสายตาไม่ได้จับจ้องอยู่ที่ทางข้างหน้าแต่มองใบไกยันเส้นต่อไปอ่ะ <c oughs> <c oughs> เส้นต่อไปที่ที่จะต้องผ่านแหละ หลงทางอ่ะเออด่านนี้มันแบบเออเนี่ยจุดโค้มันมีความซ่อนลืบอ่ะแล้วก็อยู่ไกลอ่ะคือกะจะไกลกะใกล้กะจะไกลกะใกล้อ่ะแบบมันยากอะแล้วเนี่ยไปทางไหนวะนี่ไงคือทางมันล็อกแลกมากเลยล็อกแกลกล็อกแลก ไอ้ที่สองเลยก็เห็นใจนะมันหาทางกลับเจออย่างี้มันหลงเข้าป่าไปไกลเลยแนละ้วเนี่ยปนะี๊เลี้ยวไม่ได้ <S <S แล้วเมื่อไหร่จะให้ฉันเปลี่ยนร่างเนี่ยให้เปลี่ยนร่างแค่รอบเดียวเหรอเนี่ยให้ตายเดย๋วแต่อย่างน้อยก็ได้เล่นเดี๋ยวมอบอย่างใจต้องการเนาะ แค่นี้อ่ะฉันก็บรนรุดแล้วอ่ะยิมที่เช่าแค่นี้แล้วเฮ้ยมันยังไม่จบเบรกแทบไม่ทันอะ่ะอื้อใจเริ่มลมนะลูก ไม่มีใครตามหนูมารู้ช่ไหมเห็นว่าแล้วมันต้องเลี้ยวซ้าย ต่อได้ไปเลย,อลอยโอ้โหเสียงเหมือนจะแรงแต่ออกตัวแค่เนี้ยโอ้พ่จะให้ซิกแซกไปถึงเมื่อไรเนี่ยแล้วฉันจะซิกแซกหลบทำไมเนี่ยแนน อ่าไอ้ยนินจอยใหม่ไงทุกคนจอยใหม่ไอ้เย็นยังไงก็ที่หนึ่งค่ะที่สองมันหลงป่าอยู่แถวไหนไม่รู้อ่าเวลสิบสามค่ะกระดี่เวลอาพค่ะ อาชีพนี้เว้าโอ้ในที่สุดน้องก็ได้เครื่งองร่อนลงสีใหม่เฮ้ยสีนี้มันสีประจำตัวค่ะเอาเ,อเอน,น,เนี่โอ้เหลืองน้ำเงินนี่สิใครไม่ชนกล้องฉันว้าวรอดหัวฉันไปเลยนะนายนี่อยากเจอวังระเบิดไหมนาย